ในอดีตที่คนโบราณมักใช้น้ำมันเนี่ย ทาผิวเพื่อป้องกันความแตกความแห้ง ทาผมเพื่อทำให้ผมจัดทรงอยู่ได้ทำให้ผมไม่แห้งใช่ไหมทีนี้ก็มีการนำน้ำมันนั้นให้ครูบาอาจารย์ปลุกเสกบางคนบอกเน้นเลยอาจารย์ น้ำมันเนี่ยนะขอใช้ให้แรงนะขอแต้มทานะแล้วมีคนหลงรักเลยเราจะไม่ให้ใช้น้ำมันพรายที่แบบไปดีดใส่คนอื่นให้คนอื่นตามกลับมารักเราเหมือนในหนังไม่เอาอย่างนั้นนะแต่เราจะ ให้เรียนรู้นะพวกเราวันนี้นะเรียนรู้การใช้น้ำมันสายเสน่ห์ซึ่งแต้มเจิมที่ตัวเราน้ำมันสายเสน่ห์กามราคะเนี่ยมี มากมายหลายแบบแต่วัตถุประสงค์เดียวกันคือทำให้ผู้ที่แต้มเจิมนั้นมีเสน่ห์แรง แต่แล้วทำไมถึงมีตั้งหลายขวดเหมือนที่อาจารย์โชว์ให้เห็นนี่ก็เพราะว่าน้ำมันเสน่ห์กามราคะนั้นมีหลายระดับ มีการบ่มเพาะมาจากหลายมวลสารมาก แล้วไงต่อดังนั้นเราก็ต้องมาดูซิว่าวิธีการใช้หรืออานุภาพแต่ละขวดนั้นเป็นอย่างไรอันนี้อาจารย์ยกตัวอย่างเป็นบางขวดแล้วกันเริ่มจากน้ำมันเสน่ห์กามราคะที่ จัดได้ว่า สร้างขึ้นเป็นขวดแรกแล้วก็มีประสบการณ์ของศิษย์มากที่สุดคือน้ำมันโลหิตราคะขวดนี้น้ำมันโลหิตราคะเนี่ยพวกเราดูดีๆนะในขวดเนี่ยนะจะมีรากราคะแช่อยู่ดอกหนึ่งแค่รากราคะเนี่ยก็แรงมากพอแล้วแต่ว่าแช่ในน้ำมันโลหิตราคะซึ่งอาจารย์ได้เอาเลือดของอาจารย์นะใส่เจือปนเข้าไปในน้ำมันขวดนี้ด้วยดังนั้นไม่ว่าเราจะใช้นะใน วัยใดในเมื่อไหร่นะกับใครก็แล้วแต่ เราแต้มเจิมวิธีแต้มนะ แต้มที่หน้าอกกับหน้าท้องเรานะจะทำให้ตัวเราประจุพลังเสน่ห์ออกมาแรงที่สุดในน้ำมันโลหิตราคะนะเช่นเดียวกันกับน้ำมันกระดังงาราคะกระดังงาราคะนั้นมีอิทธิฤทธิ์ของสิ่งที่เรียกว่ากระดังงา สิ่งที่เรียกว่ากระดังงานั้นเนี่ยเป็นดอกไม้ดอกหนึ่ง ดังสุภาษิตโบราณที่มักจะพูดว่ากระดังงาลนไฟนั้นเสน่ห์แรงเหลือเกินก็เป็นแบบนี้นี่แหละกระดังงาราคะเนี่ยนะ จะสามารถที่จะนำพาเอาพลังเสน่ห์ไปยั่วยวน ให้จิตใจของผู้ที่ได้ต้องกลิ่นอายของเราอ่ะบางทีมันไม่จำเป็นถึงขนาดที่ต้องสูดดมนะแต่ถ้าเกิดมีกลิ่นอายอะไรที่มันออกมาจากตัวเราแล้วก็มีพลังเสน่ห์แรงๆแบบนี้เขาก็จะหลงไหลได้ง่าย มีน้ำมันหนึ่งที่เรียกน้ำมันโคตรรักโคตรหลง เพราะมีอินประกอบกับ สิ่งที่เป็น นะเครือเขาหลง บางคนเนี่ยนะ ไม่เห็นนะว่าจะมีเครือเขาหลงทั้งตัวผู้ตัวเมียอยู่ในนี้ดังนั้นไม่ว่าจะเป็น เพศใดวัยใดนะถ้าเราใช้กับเขาวิธีการใช้กับเขานี่คือแต้มที่ตัวเราหน้าอกหน้าท้องแล้วถึงหน้าเขาในขณะที่เราแต้มจะทำให้เขาเนี่ยนะมีฤทธิ์มีจิตที่ผูกพันเรา น้ำมัน ที่แรงมากๆมีหลายแบบนะอาจารย์ยกตัวอย่างที่โดดเด่นแล้วก็มีอานุภาพรุนแรงอีกอย่างหนึ่งก็คือน้ำมันที่เรียกว่าน้ำมันหมื่นมนต์ราคะซึ่งแรงกว่าน้ำมันพรายที่อาจารย์พูดในตอนต้น เป็นการประจุรวมเอาหัวเชื้อของน้ำมันต่างๆมารวมกันกับผงครูเสน่ห์แล้วมีความเข้มข้นมากเป็นน้ำมันที่แต้มเจิมหน้าท้องแหละแต่ว่าอานุภาพของน้ำมันหมื่นมนต์ราคานั้นแรงยิ่งกว่าน้ำมันพรายแต้มเสร็จแล้วเนี่ยเราจะเห็นผลเลยว่าคนที่เราเนี่ยคิดถึงในขณะที่แต้มหรือเราแต้มตัวเราแล้วไปอยู่ใกล้เขาไปเจอเขาเขาจะมีฤทธิ์นะเขาจะมีอาการนะของการสนอกสนใจเราถ้าไม่ได้พบเจอพูดคุยเราก็จะรู้สึกคิดถึงกระวนกระวายนี่คืออานุภาพที่แรงที่สุดของน้ำมันหมื่นมนต์ราคาซึ่งเป็นสุดยอดเลยนะของน้ำมันที่อาจารย์แนะนำเลยว่ามีความรุนแรงในระดับที่ค่อนข้างสูงของมหามนตรานี่คือเคล็ดลับที่มาที่ไป เราสามารถที่จะสอบถามเพิ่มเติมได้ในลักษณะของน้ำมันที่เราอยากใช้ให้เกิดอานุภาพอย่างไรก็แล้วแต่เราจะมีไว้ให้พวกเราเนี่ย ได้เลือกใช้ใครสงสัยนะสอบถามแอดมินมหามนตราได้อาจารย์หวังว่าพวกเราจะเป็นคนหนึ่งที่เรียนรู้ที่มาที่ไป ของการใช้น้ำมันทั้งเรื่องของเสน่ห์กามราคะเรื่องของการเรียกทรัพย์วันนี้นะใครอยากได้น้ำมันนะ บอกอาจารย์แล้วอาจารย์จะปลุกเสกเป็นพิเศษให้พวกเราได้ใช้แล้วเป็นคนที่มีเสน่ห์เป็นคนที่มีผู้คนห้อมล้อมจะไม่ขาดไร้ซึ่งความรักแม้แต่วินาทีเดียวด้วยน้ำมันมนต์เสน่ห์ของมหามนตราขอให้ทุกคนที่ได้รับฟังนะได้มีความรู้ ได้มีความเข้าใจแล้วก็ได้ครอบครองน้ำมันเสน่ห์ซึ่งมีฤทธิ์มีอานุภาพที่แรงแล้วคนเราเนี่ย เมื่อตัวเองมีเสน่ห์แรงแล้ว เมื่อได้ใจคนอื่นแล้วอยากได้อะไรสิ่งนั้นก็จะตามมาได้ไม่ยาก ขอให้เราเป็นคนหนึ่งที่ได้ครอบครองน้ำมันมนต์เสน่ห์ของมหามนตราขอให้ทุกคนโชคดีและสวัสดี